เกษตรกรได้รับความเสียหายจากอุทกภัยด้านพืช ขอรับความช่วยเหลือได้ที่ไหน มีรายละเอียดอย่างไรจะย่อแล้วย่อยอีกให้ฟังค่ะ หลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรกรณีประสบภัยพิบัติด้านพืช ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัย ที่มีที่ตั้งแปลงอยู่ในเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉิน และเป็นพื้นที่ขอความช่วยเหลือ จะต้องได้รับความเสียหายจนไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับสู่สภาพเดิมได้นะคะ เอกสารประกอบการยื่นมีดังนี้ค่ะ แบบยื่นความจำนงขอรับการช่วยเหลือหรือกส01 พร้อมกรอกรายละเอียดและผู้นำชุมชนรับรอง 1 ฉบับ สำเนาหน้าสมุดทะเบียนเกษตรกร สำเนาบัตรประชาชน 3 ฉบับ สำเนาทะเบียนบ้าน 3 ฉบับ สำเนาสมุดบัญชีเงินฝาก ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ที่บัญชีมีความเคลื่อนไหว 3 ฉบับ สำเนาเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงที่ประสบภัย 3 ฉบับ ภาพถ่ายพื้นที่ทำการเพาะปลูกที่เสียหายทั้งภาพกว้างและภาพแคบค่ะ โดยรายละเอียดหลักฐานต่างๆ สามารถสอบถามไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่นะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือตามพื้นที่ทำการเพาะปลูกที่เสียหายจริงค่ะกำหนดไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ แบ่งเป็น 3 หมวดด้วยกันดังนี้นะคะ นาข้าว 1,340 บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ ไม้ผล ไม้ยืนต้นและอื่นๆ 4,048 บาทต่อไร่ เกษตรกรสามารถยื่นแบบขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่หรือแอปพลิเคชัน Farmbook ก็ได้นะคะ ซึ่งยื่นได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนกำหนดกรอบเวลาว่าจะหมดเขตเมื่อไหร่นั้น แล้วแต่ละอำเภอเป็นผู้กำหนดค่ะ